เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม palworld ใน part ที่สองกันอีกแล้วนะครับโอเคอันนี้ผมจะขออัปเดตอะไรนิดนึงนะครับในตอนนี้ผมได้ย้ายบ้านแล้วนะครับจากผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเนาะผมย้ายมาอยู่ตรงโซนนี้นะครับแล้วเราก็นี่ผมก็ได้สร้างอะไรที่พอสมควรแล้วผมก็ไปฟาร์มมานะครับแล้วก็ผมก็ได้อ่าอ่าโปเกมอนมาเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับโอเคตัวแรกที่ได้มาก็ตัวนี้เลยครับอ่าก็กว่าจะได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรยากลำบากนะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าโอเคตัวนี้ก็ผมก็ไปเจอในถ้ำนะครับผมก็เข้าถ้ำแล้วก็ไปเจอมาแล้วก็นกผมก็ทำอานขี่ได้แล้วนะครับก็ได้เท่านี้เนาะแล้วก็ไอ้พวกไอ้พวกอ่าโปเกมอนที่มันอยู่ในโซนที่ผมตาย part ที่แล้วครับผมก็ไปพอพอไปจับมาบ้างแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ผมเพิ่งมารู้ว่าเกมเนี้ยมันมี stat เว้ยเนี่ยเห็นเห็นขวามือไหมครับเนี่ยเห็นไอ้ skill ตัวอ่ามันมี stat บอกครับว่า stat ตัวละครเนี่ยมันดีหรือไม่ดีถ้ามีสีเหลืองนะครับคือดีนะครับถ้ามีสีขาวคือเฉยๆนะครับแต่ถ้ามีสีแดงกันเนี่ยคืออันนี้ไม่ดีแล้วครับอะไรประมาณนี้เนาะคือเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับตัวละครบางตัวของผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือ stat ไม่ดีนะครับคือมันมีสีแดงเนี่ยจิตใจแหลกสลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคลี่ขาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ดีนะครับซึ่งพอทำให้ผมคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยเวลาผมจับตัวอะไรแล้วผมจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมเช็ค stat หน่อยดีกว่าก่อนจะเอาเข้าทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจับมาไม่ได้เยอะก็เลยอาจจะต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ไอไอเนี้ยผมไม่รู้ใช้ยังไงอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ใน part นี้นะครับผมจะไปล่าบอสตัวก่อนๆที่ผมไม่ได้ล่านะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกบอสที่เวลน้อยๆอ่ะครับผมยังไม่ได้ล่าสักตัวเลยผมกะว่าจะไปล่าแล้ววันนี้เราก็จะไปนั่นเนี่ยครับเราจะไปหาอ่า black market กันนะครับหรือว่าไอ้คนขายของนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนหน้านั้นครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสู้กับบอสอ่าเรามาสู้กับบอสเพนกวินก่อนนะครับผมจะจับบอสเพนกวินอุปกรณ์ผมอุ้ยน้อยไปนะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้ยลูกลูกอยู่ไหน ลูกกูอยู่ไหนวะ โอ้ นี่นี่นี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยโอ้ยไฟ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 มันแรงจังวะ เออ เออ สวย โอเค เก็บมาครับ น่าจะหมดแล้ว โอเค โอ้โหแล้วม้าม้าตายหมดเลย นี่เสียดายมากเลยครับแต่ว่า เราได้ช่วยน้องคนนี้มาได้ช่วยแล้ว พี่มาแล้วน้อน เรียบร้อยครับอ่า โอ้ได้ว่องไวด้วยนะเนี่ย stack ไม่ได้แย่ครับ stack ดีเลยแหละ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรใครบินอยู่บนฟ้าวะอ๋อไอ้นกตัวนี้ ช่างมัน ขอจับอีไม้หน่อย อึ๊บ เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรข้างๆ นี่โอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหสาหัสมากสาหัสมาก ผมเนี่ย ผมเนี่ยสาหัสมาก โอเค จับมาสองตัวแล้วครับ หัวมาหัวมาหัวมาเก็บไป อึ๊บ โอเคเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวตัวนี้น่าสนใจ น่าสนใจอะไรก็น่าสนใจไปหมดเลยตอนนี้เจออะไรก็น่าสนใจไปหมด โอเคผมสำรวจไปถึงไอ้โซนนั่นด้วยนะโซนไอ้ภูเขาอะภูเขาไฟอะครับที่แบบเราจะต้องใส่เสื้อกันไฟไปอะไม่งั้นเราเสียเลือดครับ อุ้ยนี่หลบหลบ หลบมาหลบมา นี่โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ยิงตัว เออสตัน โอเค โอ้โหชุดเสียหายแล้ว เอ่อไอตัวนี้ยังอยู่ครับเวลยี่สิบได้อยู่นะ ผมลองจับดีกว่า โอเคครับ โหอยู่กับม้าด้วยเอาม้าก่อนแล้วกัน ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่โดน อุ้ย ปึ๊บเวลโอเคยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อยหลุด นี่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่หลุดแล้วมั้ง โอ้ยบ้าไม่หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วหลุดโชว์เลยไง เฮ้ยไอ้บ้าหกสิบเปอร์เซ็นต์มึงหลุดหลุดง่ายจังเฮ้ย โอเค เฮ้ย ยังอีกเหรอ โอเค ได้แล้ว นี่เวลยี่สิบครับ เอ่อนี่ส่งน้องไปสู้ ขอเลยขอเลยขอลอง เออขอลองหน่อย ขอลองหน่อยเจ๊เอ้ยตัวเบลเลอร์ นี่ดีดีโดนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟแรงไป แค่นี้ก็ติดเผาไหม้แล้วครับ ปึ๊บโอเค ชึบโอ้ยพ่นพ่นพ่น โอเคนี่เออสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แหละ ทีเดียวติดเลยปะล่ะ ทีเดียวเลยปะล่ะ สวยมากโอ้โห ชึบ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะไปสู้กับคิงปาก้านะครับตัวถัดไปนะครับเราได้เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อกี้ผมกำลังอ่าผมเก็บลูกเขียวไป ที่จริงผมเสียดายมากเลยอ่ะผมสู้ไอ้ตัวนี้ไปแล้วอ่ะเนี่ยไอชิวเลสอ่ะแล้วผมลืมอัดครับ เสียดายมากเลย โอเคไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาสู้สู้ครับ รอมันเกิด โอเคนี่คิวาก้าเกิดโซนนี้ครับ ชึบ สู้กลางคืนจะเห็นกันไหม น่าจะเห็นนะครับ โอเค นี่เลย กิงปาก้า ปึ๊บ เก็บมาครับ แล้วเราก็นี่เลย ปัง คาบศิลา คาบศิลาเนี่ยแหละตอบโจทย์สุด โอ้แต่ว่ามันตื่นแล้วอะ โอเค ผมว่าผมเคลียร์ลูกน้องก่อนไหม ไม่เป็นไร เล็งบอสเลย ปึ๊บ โอ้โห ถึกอยู่นะเนี่ย ไอ้ เออใจเอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่เลย อึ๊บนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไม้ดีกว่าหน้าไม้หน้าไม้เร็วกว่าครับเออ ชึบ เออห้าห้า โอเค พอรอบนี้รอบนี้เก็บครับเก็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 บโอเคเดี๋ยวผมว่าเอาค่าศิลาสักกระบอกสักสักรอบหนึ่งครับ แล้วผมว่าน่าจะจับได้ละ คือใช้หินใช้หินหลบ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  หินหลบ ไอ้ไง โหได้อีกนัดนะเนี่ย เออใจเย็นใจเย็น เอ้ยทุ่มทุ่มทุ่ม ทุ่มหมอทุ่มหมอ เออหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าลูกน้องน่ารำคาญว่ะ นี่ ลูกน้องน่ารำคาญฆ่าไปก่อนในลูกน้องเนี่ย นี่เลย อ่ะ มานี่ ชึบ อืบโอเค อืบ โอเคสามสิบเจ็ดครับ ได้อยู่ เอ้ย นี่เลยห้าสิบกว่า นัดละห้าสิบโอเค ชึบ อึ๊บโอเค เลือดเหลือแค่นี้ได้น่าจะได้อยู่ครับโอเค ชึบได้ไหมลูกฟ้า ไม่ได้ว่ะเอาลูกเขียวแล้วกันลูกเขียวครับลูกเขียว ชึบ โอ้โหไม่ได้ เฮ้ยโอเค เฮ้ยไอตัวนั้นเสือกอะไรอะ เสือกอะไร นี่ไงตายไปดิ อึ๊บ โอ้โห มันจุกหลบโอ้ยไอ้บ้า โอเคได้ไหม เออเรียบร้อยได้แล้วครับคิงปาก้า stack คอดค่อนข้างอ่อนแอ stack ห่วยมากเลยอะ โอเค เอานี้ก่อนแล้วกัน นี่ จับมา โอ้ย หลุดทำไมอะเฮ้ย ฮึบ อย่าหลุด อย่าหลุด เรียบร้อย โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บอสตัวถัดไปครับ นี่ บอสอชูโรมนะครับ ใช่ไหมอชูโรบ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันบอสตัวนั้นครับ อ๋อ นี่ นี่มันเป็นจุดที่ผมเจอกับไอ้ตัวนั้นนี่หว่า แล้วก็ผมก็แพ้ครับ เพราะว่าของเราไม่พอ แต่รอบเนี้ยผมว่าของเราพอแล้ว แต่ว่า นั่นแหละ มันยังไม่เกิดครับ โอเค อ่า ถ้างั้นเราก็ตรงไปข้างล่างครับ โอเค ชึบ ชึบ อ่า มันอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยนะ หรอ ผมมันอยู่ตรงโซนนี้แหละ โอเคครับ อ่า เอ้ย อันนี้เหมือนเป็นลูกมันเลย ชึบ อันนี้ผมไม่เคยจับ ขอจับหน่อยละกัน โอ้ย อ๋อ เจอแล้ว โอ้ เดี๋ยว โห ผมนึกว่ามีโดคารอสในโปเกมอน <laughs> เฮ้ย สวยครับ ร่างนี้สวยเลยอ่ะ เออ จับลูกน้องมึงหน่อย ใช่ลูกน้องเปล่าไม่รู้ แต่ว่าจับไปก่อน นี่ครับ โอ้โห หืม นี่ ชึบ เรียบร้อย โอเค อุ้ย ตรงนั้นผมก็ยังไม่เปิด อ๋อ เป็นโซนนี้ ที่ผมยังไม่เคยเปิดครับ อ้าว หลุด โอเค คาบศิลา เล็งตึง เฮ้ย เดี๋ยว ไม่โดน แสดงว่าไกลไป <laughs> น่าจะไกลไปครับ โอเค ไปใกล้ๆก่อน ไปใกล้ๆก่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจุดเปิดจุดทีหลังครับ โอเค มา อึ๊บ เออ เปรี้ยงไปก่อน เปรี้ยงไปก่อน แล้วก็ในเมื่อมันเป็นมอนน้ำ มอนน้ำเหรอ ชิบหายละ อันนี้แล้วกัน เออ โอเค โอ้โห ฟองน้ำ หืม เออ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอ๊ย ดีนะหลบได้ ดีนะหลบได้ damage เก้าสิบก็ยังดีอยู่วะ โอ้ ฟองน้ำ ฟองน้ำ อุ้ย ฟองน้ำ อุ้ย เยอะจัง สวย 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 โอ้โอ้ ใจเย็น ใจเย็น นี่นี่นี่ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน ผมว่าผมบวกคนเดียวได้ละ อ่า ฟองน้ำ รอฟองน้ำมาครับ รอมารอ รอ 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 สวย โอ้ย โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ damage ได้อยู่ครับ อย่า อย่าเพิ่งเรียกฟองน้ำ อย่าเพิ่งเรียก ขอ reload ก่อน เออ ถ้าหวยอีกทีหนึ่งน่าจะได้ครับ หวยอีกทีหนึ่ง โอเค ปึ๊บปึ๊บได้อยู่ได้อยู่ โหแล้ว reload นานมาก reload อย่างนานน่ะโอเค ชึบเอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะ เออได้อยู่เนี่ยแหละจังหวะนี้ จังหวะนี้ผมจะสวน <laughs> หลุดไหมผมว่าหลุด เอ้ย โอ้โหทีเดียวอยู่อ่ะ โอ้โห ใช้ได้ โอ้ขอดูข้อมูลเลย ไหนดูซิไหนวะ อ่าอันนี้รดน้ำหนึ่งครับโอ้โหนี่ โหรดน้ำสามเลยเหรอ โอ้โห โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเปิดจุด teleport ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอบอสตัวถัดไปกันนะครับโอ้โหเคลียร์บอสมันเลย อุ๊ย เดี๋ยวก่อนจะไปเคลียร์บอส เฮ้ย น่ารัก นอนแก น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักต้องยิง น่ารักแล้วต้องยิงนี่ damage โอ้โหห้าร้อยยังไม่ตายเลยนะ โอ้โหถึกอะไรขนาดนั้นอะ ถึกอะไรขนาดนั้นแก นี่ ทึบ โอ้โห ฮึบฮึบ ดีไอดีเดียวอยู่ นี่หกร้อยหกร้อยว่ะ โอเค ไม่ได้ไม่ได้ถ้าผมยิงอีกผมว่าตายนี่เอาหน้าไม้แล้วกันอึ๊บอ่าแล้วก็จับ โอ้ย โอ้ยมึงยังเกิดใหม่นะยังนะยังนะ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด นอนแก่ไปอยู่กับไปอยู่บ้านเรานะทำอะไรได้เอ่ยขอดูแป๊บ อ่านอนแกะนอนแกะอยู่ไหนวะ ไม่ใช่อันนี้พึ่ง <laughs> นี่ไงนอนแกะปศุสัตว์ได้ดรอปสายไหมเหรออ๋อนี่ไงน้ำมันเผาผมเอ้ยผมว่าน่าจะเอาไปฟาร์มได้ว่ะ น่าจะไปทำปศุสัตว์แล้วก็ได้น้ำมันครับ สำคัญไอ้น้ำมันนี่สำคัญมากเลยนะเอาไปทำปืนครับ โอเค ผมขอมาดูค่ายนี้หน่อยว่าค่ายนี้มันจับอะไรอยู่ จับอ๋อจับไปตรงนี้ถ้าจับตรงนี้ผมไม่เอานะผมมีเยอะแล้วอะ ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้ครับโอเค เดี๋ยวเปิดจุด teleport กันก่อน ชืบ อะไรหมาอย่าหาเรื่องเราดิ หมาจะหาเรื่อง มา สองพัน damage <laughs> โคตรแรงมันเวลน้อยด้วยเหรอครับมันเลยแรง โอเค นี่เลยชึบ ขอเปิดจุด teleport เรียบร้อยแล้วก็ขอเก็บกองไปแล้วสวยมาก สวยน่ารักสวยน่ารัก นี่เลย ยิงทิ้งแม่ง <laughs> ยิงเลยยิงเลยโอ๊ย นี่ตายไป <laughs> อึ๊บ เออจับมา ถือได้ไหม คือคืออะไรที่ตัวไหนที่ยังไม่ครบสิบผมก็อาจจะแบบอาจจะจับครับอ่าถ้ามันไม่ครบสิบอะเนาะ โอเคมันเป็นวิธีการปั๊มเวลที่ดีครับมันเป็นการที่แบบทำให้เวลเรา up ขึ้นเราจะได้เข้าสู่ยุคปืนเร็วๆนะครับมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่าก็ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว นก เฮ้ย ออกมาแล้วมาเจออะไรอย่างนี้ มันจะหลุดทำไม ยังอีกยังหลุดอีก เดี๋ยว เออ เรียบร้อยโอเค ไปอุ้ยแกะ แกะก็อยากได้นกก็อยากได้ ตีก่อนเลยเก้าร้อย damage โอเคอุ้ยเวลสิบเอง แต่อยากจับอะยังไงก็อยากจับอยู่ดี เวลสิบผมใช้ปืนดีไหมเนี่ย โอ้กลัวใช้ปืนแล้วมันเจ็บอะ โอเค โอ้โหดีแล้วไม่ใช้ปืนดีแล้วไม่ใช้ปืน <laughs> แค่แค่ธนูยัง ขนาดนี้ โอเค พยายามไม่เล็งไม่เล็งหัวแล้วกันครับเดี๋ยวมันตาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน อึ๊บ เออ อึ๊บ มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับได้อยู่ อึ๊บ โอ้โหมันหลุดว่ะหลุดว่ะ ทีเดียวนิดเดียว โอ้ยยังหลุด ยังหลุดเหรอ อึ๊บโอเค ค่อยไปค่อยไป อึ๊บ โอ้โหไม่ได้ว่ะขาดอีกแค่ทีเดียวนะเนี่ยอีกแค่ทีเดียวอีกปื้ดเดียว อีกปื้ดเดียวไม่ให้โอ้โหแค่นี้โอ้โหโอเค อึ๊บ ปื้ดเดียว เนี่ยเนี่ยเลยปื้ดเนี้ยสวยเรียบร้อย แวนเวอร์แวร์เวิร์ม โอ้ เจอแต่อะไรใหม่ๆตรงนี้โอเคโอ้ยมีบอสตรงนี้ด้วยอุ้ยบอสบูชิอ่ะ ผมไม่ต้องตัด part ละเฮ้ยไม่ใช่ผมผมไม่ต้องตัดละ นี่เลยไหนๆก็เจอครับสู้เลยครับ อ่าอยู่ไหนวะ เราตรงไปข้างหน้าครับ โอ้ นอนวัว เดี๋ยวนอนวัวไม่ใช่บอสนี่ อ๋อบอสอยู่นู่นโอเคแต่เป็นนอนวัว ไม่นอนวัวกูก็เอานอนวัวกูก็เอา นอนวัวกูก็เอากูก็เอา โอ้ย เจ็บนะตัว นอนวัวน่าจะไปปศุสัตว์น่าจะผลิตนมครับถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ไม่โดน ชึบนี่เลย ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาเอาเอาปลาเลยแล้วกัน โอเค ชึบ นี่ครับมาเดี๋ยวเราพร้อมเดี๋ยวผมขอกิน กินก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้บ้านี่ไงมัน drop มัน drop นี่จริงด้วยครับโอเคไม่ต้องกินไปเลยแล้วกัน บอสบูชิ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่านี่ ผมมันเป็นบอสไฟนะเนี่ยบอสธาตุไฟครับ เดี๋ยวธาตุธาตุไฟ ธาตุไฟธาตุไฟ เอาเอาลมไปดับได้ไหมเอาลมดับไฟ ใช่ได้ไหมไม่รู้อ่ะ โอ้โหไม่เอาดีกว่า ไม่เอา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 เอาหมาดีกว่าครับ หมาเป็นธาตุดินนะถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะ นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซามูไรไอ้ซามูไรไอ้ไอ้ไอ้อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะเรียกอะไรไม่รู้จะเรียกไอ้ซามูไร โอเคได้อยู่ได้อยู่ damage ได้อยู่ ตีเลย โอ้โหมันมันเท่มากเลยอ่ะ ตัว ธาตุพืชแต่เท่ว่ะธาตุพืชแต่เท่ สวย นี่โอ้โหไม่ไม่โดนหัว ได้อยู่ครับได้อยู่เราเราเราแบบเราล่อให้ โอเคเอาเก็บมา เออโอเคขอหวยนัดเดียวครับหวยนัดเดียวมีน้ำแข็งด้วยเหรอเสกน้ำแข็งได้ด้วยเหรอซามูไรจ๋า ซามูไรจ๋าไม่เลย โอเค โอ้ยหลุด นี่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 ผมไม่ยิงแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อึ๊บ โอ้โหมันผมว่าไม่ได้ว่ะ ผมว่าสีฟ้ายากนี่เอาสีเขียวลองสีเขียวดูครับ ฮึบ ฮึบฮึบสองขีด สามเรียบร้อย ได้แล้วบูชิ มันเป็นบอสที่โคตรเท่เลยอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะ เอ่อไม่ใช่ ไหนวะ เอ่อ นี่แวร์เวิร์มแวร์เวิร์มนี้ drop ทับทิมด้วยแล้วก็จุดไฟเป็นขนย้ายสามเลยเหรอ วิน่าสนใจเป็นพาหนะสำหรับบินได้ด้วยครับจะเพิ่มความเสียหายเอ่อผู้กระทำต่อจุดอ่อนของศัตรูที่ในขณะที่บิน โอ้นี่และบอสบูชีครับเป็นธาตุไฟ เอ่อเมื่อใช้งานครับศัตรูเป็นเป้าหมายจะโดนโจมตีด้วยเพลงดาบ อี ไอ <laughs> จุดไฟสองเลยนะจุดไฟสองตัดไม้สามขนย้ายสองช่างฝีมือหนึ่งนะครับ โอ้โห เฮ้ยยังมีประโยชน์อ่ะ น่าสนใจ โอเค ล่าบอสมันมาก อี พี เนี้ยโอเค ผมล่ามานานแค่ไหนแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับโอเค อ่าเดี๋ยวผมขอไปไล่สักตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิด part แล้วนะครับโอเคเนาะ อ่าจุด teleport อยู่ตรงนู้นโอเค Reload อะไรให้พร้อมครับ เตรียมของอะไรให้พร้อม เราพร้อมแล้ว โอเค ชึบ อ่า นี่มันเป็นป่าไผ่ นี่แหละครับ เรา warp มานี่เลย ชึบ นี่ ชึบ ไป เอ่อ นี่ไง มันจะเป็นจุด warp เข้าไปครับ เดี๋ยว ก่อนเข้าครับ แป๊บหนึ่ง อุ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เอาละ ไม่เอาละ โอเค มาครับ ผมพร้อม ไป นี่ Cat Trade นะครับ ที่จริงมีอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้นี้จะดีกว่า เฮ้ย สู้กันเองปะล่ะ สู้กันเองปะเออ นี่สู้กันเอง โอ้โห มัน มันแรงกว่าเราเห็นเห็น อ้อย โอ้โห มันจุกหลบ มันจุกหลบหรือว่าตัวละครฝั่งเรามันทำให้ฝั่งนั้นกระเด็น นี่ เดินเข้ามาอย่างนี้ก็สวย เดี๋ยว หมวกมันบังทำให้ผมไม่เห็นหัว เออ แปดสิบ ถ้าโดนตัวคือแปดสิบ ถ้าโดนหัวล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่โดนหัวร้อยสามสอง โอเค ได้อยู่ครับ เออ ใจเย็นใจเย็น เออ ยัง reload ไม่เสร็จ ยัง reload ไม่เสร็จ บ้าจะหันกระบอกปืนเข้าหามันละ ยัง reload ไม่เสร็จเลย โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป เออ ร้อยสามเจ็ด มา ค่อยๆ ค่อยๆ ขอก่อน ขอบังก่อน บังก่อน บังก่อน เออ แปดสิบแปด โอเค ผมว่าเก็บมาก่อน เก็บมาก่อน นี่ โอเค เพราะมันมี damage เผาไหม้ด้วยครับ เดี๋ยวมัน burn เดี๋ยวเดี๋ยวมัน burn ตาย โอเค ผมว่าคราวนี้เรา เรายิงอีกสักสาม สักสามนัด น่าจะสักสองนัดไหม โดนหัวสองนัดครับ เออ โดนหัวมา damage ร้อยสามสิบกว่า โอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึง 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 แป๊บนึงโหขอ reload ก่อนได้ไหมล่ะ มัน reload นาน เปื้อน reload นาน เออ ร้อยสามสิบสี่ เอ้ย หัวได้อีกรอบนึง หัวได้อีกรอบนึงที่เหลือบางแล้ว โอเค reload reload อีก ตีไม่โดน ไม่โดน ตีแล้วก็ปาไปเลย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปาไปอีก ปาไปอีก ชึบ อุ้ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ปาอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ปาไปเรื่อยๆ ปาไปเรื่อยๆ โอเค ฮึบ อีกปึงหนึ่ง เรียบร้อย ได้แล้วครับ โอ้ แคทเทรด โอเค อ้าว น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขออัพนี่หน่อย อ่า อ่า นี่ครับ นี่ อันนี้น่าจะเครื่องหลอมรวมพาวน่าจะเป็นอ่าการรวมพาวเข้าหากันหรือเปล่า อันนี้จำไม่ได้ครับ หรือว่ามันเป็นการแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ โอเค ยังไงก็ โอ้โห ผมว่านี่เราอัพนี้ได้แล้ว โคมไฟตั้งพื้นนะครับ แล้วก็ป้อมหน้าไม้เอาไว้ทำไมวะเนี่ย น่าจะเอาไว้แบบกันนะครับ นี่อันนี้ขี่ได้ ทำอานขี่ได้แล้วครับ สวย อ่า ตามนี้ฤดูหนาว แล้วก็นี่กำลังเรากำลังจะ craft Hypersphere ได้แล้วครับ แล้วก็โล่พลังงานจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปืนพกที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ปืนพกประดิษฐ์นะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน อี พี นี้นะครับผม อันนี้ก็ผมว่าผมเล่นมาเยอะแล้ว มันมีการเล่นนอกรอบหรืออะไรนู่นนี่นั่นอีกนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ ใครชอบมากๆก็แชร์เพื่อดูนะครับผมสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ อีอี
All these white lies got me hypnotized. Get out of my head, get into my bed, I'm broken. It's only a matter of time. Shifting my paradigms.